สวัสดีจ้า มือนี่นาริตะหน่อย แห่งเมืองยโสธรดอนหินเหล็กไฟจ้า มาแล้วจ้า มือนี่อีหลาสิมากินข้าวรอบบ่ายรอบเที่ยงจ้าเพราะอีหลาตื่นสวย อีหลานอนเว้นโดนก็เลยบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็เลยสิกินรอบบ่ายนี่ล่ะ เมนูของเราวันนี้ เราจะมาทานเมนูอะไรรู้ไหมวันนี้เราจะมาทานเมนู อ่า ใส่ไข่ใส่เข่าใส่แครอททั้งไข่ทั้งผลไม้ทั้งผักกันละพี่น้องกินเข้าไปโลด พร้อมหรือยังคะเดี๋ยวพ่อชิมดูก่อน อืมเสียบเหรอวะเพื่อได้จะได้กินเสียบๆไปมันนัวไข่มัมเดี๋ยวพ่อวางลงก่อนนะ โอเค
ลูกดื้อไปใส่ได้บ้าง
อ่ะหนึ่งห้ามเห็นป่ะคนมันอยาก เห็นไหมได้อื
กินอยู่นี่คือปากสนีบ้าน
ม <laughs>
ไปขวดเอาในใต้ข้างมันน่ะ
จะครบเจ็ดเดือนแล้วนะวันที่สิบเก้านี้นะ
เอาขวดปากมันขึ้นนะ
เดี๋ยวอ้าม
ฮะ
นี่
ไปขาดขนมสนีพากันนั่งเอานมใส่จานไว้ใส่ถ้วยไว้ให้ตั้งใจเรียนกันห้องขวาขวาอยู่นี่
ชะนี่อย่างลิงบ่ยาย
ชะนีค่ะ
ชะนีมันเป็นลิงไหม
มันจะคือลิงกันละแต่ว่าหนายาวกว่ามันจะคนนั่น
แซ่บอีหลากินแซ่บมื้อนี้ใส่ไข่วันนี้
กินห้องแดง
แล้วก็ใส่ข้าวใส่อะไรแครอทอีกอืมหอมรสชาติกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อมแซ่บเวอร์
น้อยออกน้อยออกเร็วนั่นเอาบ้วนอันซ่อนบ้วนเขาไปให้มันเบิดสักวันตักไปไหม
อืม มัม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 อร่อยจังเบยอร่อยจังเบยแซ่บจังเบยอ้าวกินอีกขี้โพออกแล้วเนี่ยเจ้าของแบรนด์กาแฟเนี่ยฮะ
อีกอไม่เรียนแล้ว
เจ้าของแบรนด์กาแฟนาริตะขาก็เป็นมัดมัดไปทำยาแก้ตาตีบไหมลูกโอ้ยจุกเอ้จุก no no oh no อ้ามเว้ยพงถือหน้าพ่อ
ไม่รู้
โอ้ยเอาตา
มองหน้าเลย
อืมอืมเสียบหลาย
ไหน
แห้งเป็นต้นบันแห้งฟงบันพี่น้อง
เป็นน้ำ
มีไข่นะไข่ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยเอาน้ำใส่แล้วแหละผสมใส่ข้าวแล้วแหละอ่อนๆ
ไปนอนลงกันดีกว่า
นั่งกินแล้วมันดีแล้วยังไม่สำลัก นั่งทานนะคะจะได้ฝึกนั่งทานค่ะ
<laughs> ปากกันแห้ง น้อยแห้งแจบ
อืมแซ่บ
ใช่ไหม
นี่ไงพี่น้องสีอาหารเป็นประมาณนี้
เคลียร์เขาแน่ค่ะเคลียร์รอบปากเขาแน่
อืม เด็กน้อยก็กินประมาณนี้เลยพี่น้องเด็กน้อยก็จะกินเปื้อนๆแน่ เด็กฝรั่งแห้งกินฝรั่งแห้งกินแขนก็นี่ได้พี่น้องคนไทยเนี่ยย่านติดข้อไปว่าฝรั่งเนี่ยกินแบบโหดกว่านี้อีก ฝรั่งกินแต่สามเดือน ฝรั่งอ่ะบางคนกินตั้งแต่สามเดือนเลย
โอ้ยมันก็สามเดือนอีแก้วกูปั่นแต่มือออก
โอ้โอเยโอเยโอเยนามิ นามินามินามิ ยัมมียัมมียัมมิ จะแบบน้ำที่เดียวลูกเขา ลุยไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำเองวันนี้ มื้อแรกไปเป่าเค้กปลาเจียวเฮา เป่าเค้กค่ะมื้อแรก เป่าเค้กเบื้องส้มผมหนามากคนนี้อ้า จะจกเข่าลูกจะเจกเข่าจะจกเข่าอีพ่ออ่าหนึ่งสองสาม อ่า <laughs> ยิ้มเสย
ยืนใส่คอเสย สเหมือนจัก
เมนู
จักพอ
ต้มไข่ใส่เข่าใส่แครอทกินเข้าไปซะ กินเข้าไปค่ะ อืม ถ้วยบักแงเบิดบ่เนาะ พี่น้อง
จักมันใหญ่
มาค่ะจ้ำ จ้ำ
อา ละปวดขึ้นสละ
ไม่ให้ควดไม่ให้ควดมันจะปวด มันจะเป็นร่องลึก ยายบอกไม่ให้ควดไม่ให้ควดกินน้ำไหมนิดนึง
เอาข้ามน้ำข้าม
อ๋อ
พอแล้ว
หนึ่งสองจ้ำบัม คางบัม คางบัมเหมือนใคร คนไม่มีฟัน
ไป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 นั่น
อ่ะ
ไป
มีหน้า ขาวว้าว ว้าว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 แสบเด้ แสบเด้ แสบเด้จ้า อ่ะอีกค่ะอีกคำหนึ่งค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะเฮ้บ อ้าวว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 ้าว แสบ ต้มไข่มันหอมไข่ไงพี่น้องแบบว่า รสชาติแบบว่ายังไงล่ะ มันมีความแบบหอมไข่อ่ากินไข่ค่ะ กินไข่แล้วมีประโยชน์มากมายไข่กองเลย โปรตีนคอเลสเตอรอล กินให้แฟนคลับเหนือเร็วอ่ะหนึ่งจ่องจามหนึ่งจ่องจามป้อนนี่มีแต่ไห้พี่น้องไห้อยากกินเมื่อคืนไหมพี่น้องเคยเบิ่งข่าวไหมคนออกลูกไหมพี่น้องตุ้ยได้เบิ่งข่าวบ่
บ่ครับ
เมื่อคืนนี่ไม่ย่ายหาทางกล่องให้
บ่
เมื่อคืนนี่ไม่ย่ายเคยเบิ่งข่าวเด็กหน่อยออกไม่อย่างไรจะว่ามีหัวแม่ปื้อแล้วอีโตนสาดเขา
ตาย้านบ่ยายทวด
แต่อย่างบ่จะว่า
ย้านแล้วเนาะกูบ่เอาแม่มันเด้อ
โอ้ยบ่มีหัวอีกย่าย
อืมกูบ่เอา
ย่ายอย่างบ่
ย้านผีหลอก
บ่มีหัวมีแต่ไห้เอาไหมไหม
มันไห้เป็นอยู่
อ๋อ
เอาอะไรโมกวะเนี่ยเด็กหน่อยบ่มีหัวออกไม่ไหมอ่ะนี่มีแต่ไห้
บ่มีหัวล้อไง มีแต่ไห้
โอ้ห่าขวมึงแล้วตายเนาะอันนี้กูก็ได้
บ่ได้คิดพ้อเดะ
กูก็ได้กูก็คิดว่ามันให้มันให้มันให้ออกได้มันมันโอ้ยหัวให้ออกได้
บ่มีหัวมันไห้ออก
เอาระวังเหี่ยวเหียเด้อ
กูจะหัวกูคิดว่ากูคิดว่าสิบ่มีหัวอีหลีมันให้มันให้ออกหม้องใด
โอ๊ยอ่า
มันบ่มีหัว
อ่า
มันให้ออกหม้องใดวะโอ้ยโอ้ยังก็ได้บ่นี้ก็ได้
เออ
กูไม่ได้กูสิว่า
เออ
มัน
หัวจนไห้เลย
ว่ามันให้ ว่ามันให้ว่ามันให้
อ่ามามา
ว่ามันให้มันให้ออกหม้องใดว่าซั่นกูว่ามันบ่มีหัว
คือบ่มีหัวติ
ออกมาแม่ไม่มีหัวแม่ยายมีแต่ไห้ยังวะหน่อย
ก็กูว่ามันให้ออกหม้องใดอยากหัวเอาว่า
โอ้ยเจ็บท้อง
มันให้ออกหม้องใดมันให้หัวไหนออกแม่หม้องใดกูว่าโอ้ยกูก็ได้มันที่บ้าบ่มันปล่อยบ่มีหัวแล้วว่าซั่น
โอ้ยยังว่าเจ้าเอา
มันหัวออกหม้องใดมันเออจักว่า
การเดินออกมาแม่มันบ่มีหัวมีแต่ไห้คุณหมอ
มันก็ให้เล็กน้อย
อืม
มันบ่คือจั่งซั้นกูว่า
ยายคือว่าอยากกันนะยายคืออยากเด็กหน่อยออก
เอามันบ่มีหัว
มันมีแต่ไห้ติ
นะมันบ่มีหัวให้หม้องใด
เอาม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 า
มันที่บ้าแล้วกูก็ได้กูบ่แม่นตัว โอ้
มาเบิ่งมาเดี๋ยว
กูเคยว่ามันบ่มีหัวมีแต่ไหมันไหออกหม้องใดนั่น
อ่า
มันคือปึกค่ะ โอ้ยตื่น
บ่เด้อย้านผีหลอก
บ่เอาเด้อกูบ่เลี้ยงแม่ได้อว่าจังเดียว ร้านแต่ของกับวิ่หัวกันละออกมากกันนะ นาริตากับวิ่หัวกันมิตรให้ อืม
ออกมากูอยากหัว คิดว่ามัน มีแต่คอ มันบ่มีหัวมีแต่คอสิออกหม้อง ให้ออกหม้องใด กูสิถามจั่งซี้เด้ อู้ ปึก
เอาไปตัดลงตีตอก
โอ้ยล่ะ กูก็คิดว่ามันจับอะไรมันเรียกไปไงวะ
อันใดก่อ
ว่ามันสิมีแต่ มันบ่มีคอบ่
นาริตาบอกว่ายายทวดแย่งซีนหนูเนี่ย
กูว่ามันมีแต่แต่โตนี่นะออกมามีแต่โตนะ ว่าว่ามันมีแต่ไหว่าซั่นมันไหออกหม้องใด กูบ่เอาแม่นเด้อ กูก็ได้จนกูพิบากอะ กูบ่แม่นเด้อกูย้าน มันก็เป็นบ้าโพดเว้ย มันบ่คิด
อ่ะตุ๊ตะยายทวดเป็นไรอ่ะ คุณยายเป็นอะไรคุณยายไม่เอาหนูคุณยายกลัวเด็กน้อยเนี่ยกลัวเด็กน้อยออกใหม่เนี่ยกลัวเด็กทารกทำไม
สำคัญ
อืม เด็กออกมาไม่ไม่หัวไม่มีหัว
ไม่หลายจากหัวเนาะ
ปื๊ดกินบักถั่วบักง่ายสิเบิดล่ะ ถั่วบักง่ายสิเบิดล่ะ <laughs> ขึ้นจากหัวที่อ้าวอ่า
เออเลยหัวเนาะ บ่แม่นตัวเมีย กูก็ปึกว่ากู ปึกว่าไงเลย
เบอร์บักใหญ่
อืม
แต่วันนั้นไหนเขายังหัวอยู่นั่น อ้าว
อยากหัว
อ้าว
เฮ้ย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  ไอ้หนู
แสบพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวให้หนูทานอาหารก่อนนะคะอัมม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 ัม
อาบลูกอาบอืมอืม
ทูจ่าแฟนคลับกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายแฟนคลับกันเร็วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
อาทูจาเนี่ย อู้อู้จดปาก
ให้หนูนะคะ อย่าจกปากลูกไม่เอาอย่าล่วงอย่าล่วง อย่าล่วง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 
อาเป่าอยู่คือเก่าเลยแหละเนาะ
ครับเอา สิเบิร์ดอันนี้ถวยบางแง่ย่ายบางเหนียว
กินปานประจำบ่ซ้ำนี่บ่อิ่มเด้นี่
อืม
อืม แต่บ่ใหญ่เดะธรรมดา ไปให้เป็นมาเข้าโรงเรียนไว ขาใหญ่ตึกๆๆๆขึ้น
อะไรอะอะไรคะ อ่ะ เอาลูกฉันไงนะ
อืม ตายแล้วเนาะกูก็ได้
อืม อะมัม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  มัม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  มัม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  มัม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  มัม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  คนเก่งคำสุดท้าย เต็มข้าง อิ่มหรือบรรลุก็จะไปหาหัดไปส่งขนาดนี้ แต่บางอ่ะใช้ก็ไปเลย อ่ะ กินคือเก่า